ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
บอกขอวันมัน
เออเพราะว่ามัน
ไม่
มันห่างมานานมากแล้วก็คือเหมือนแค่รู้สึกว่าอยากเจอเพื่อนๆมากกว่าเพราะว่าเป็น2
อืม
ปีที่เราไม่ได้เจอใครหมายถึงว่าเพื่อน อย่างเจนนี่ก็จะบินกลับมาอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราตื่นเต้นกับการได้เจอเพื่อนๆมากกว่า
เพื่อนมากกว่างานที่จะ
ใช่งานนี้เหมือนเป็นรองเลยอะ <laughs> คือเรารู้สึกว่าเราแบบอยากเจอเพื่อนๆมากกว่า
เหมือนเป็นจุดส่วนรวมของเพื่อน
เออวันรวมตัว
ใช่ใช่ วันรวมตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่
มันมีส่วนไหนที่เรายังกังวลอยู่ไหมครับ
list รายชื่อแขกเนี่ยค่ะเพราะว่า พอมีงานแต่งจริงอันนี้เป็นเรื่องยากจริงเพราะแบบเรา ควรมีใครบ้างแล้วว่าด้วยโควิดสถานการณ์โควิดด้วยบางที
อืม
เราไม่สามารถที่จะแบบทุกคนได้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบ
ๆได้ประมาณกี่คนนะคะ
แต่ก็ยังโชคดีที่เราได้จัดแบบ
ใช่ใช่แต่ก็ทางโรงแรมให้ประมาณ400แต่หญิงก็กะว่าเช้า100เดียวแล้วก็เย็นอีก300อะไรเงี้ยไม่เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือเรารู้สึกว่ามันต้องจัดแล้วแหละ
มันต้องจัดเพราะโรงแรมเขาไม่คืนไงค่ะมาจ
ต้องละ
เรื่องของเรื่องคือ
เออ มา
ำ
แค่
จำไป
ชัดปะ
นี้เลย
แล้ว
มาจำไปแล้วไงเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องรอมก็เป็นอย่างนี้ไงไม่จัดก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ เออ
ก็ต้องไปต่อ
ตอบแบบนี้เลยก็ต้องไปต่อแต่ว่าก็หลักๆก็คือไม่ใช่ว่าไม่เขาเรียกว่าไม่อยากจัดก็ไม่ใช่เพราะว่า
อืม
เราก็ยังอยากมีรดน้ำสังอยากให้ผู้ใหญ่มาร่วมแบบอวยพรเราในเวลาเดียวกันเราก็อยากเจอเพื่อนๆที่แบบไม่ได้เจอกันมานาน
อืม
เข้าคอเจ้าสาว
ด้วย
อืม
ยังไงไหมคะตอนนี้
วิ่งไงคะวิ่งวิ่งวันละ10 โล
อ๋อ
กินวันละ10เหมือนกัน10 <laughs> ตัน วิ่งเราเหนื่อยก็พยายามอยู่พยายามเอาลงอีกสัก2-3 โลเลย
ที่พี่หญิงไปออกงานกับพี่ก้อยรัชวินตอนนั้นนะมันมีคนเห็นว่าเราป่องขึ้นมา
เราแค่อ้วนนะคะ <laughs> ตอนนั้นเราแค่อ้วนหรือเราอาจจะแบบเช้าอยู่อะไรเงี้ยการขับถ่ายเรายังไม่ค่อยมา
อืม งงไหมคะมีข่าวนี้เกิดขึ้นมา
มีตลอดเลย
เออมีมาเล่น
อ่า
ใช่เพราะหญิงเป็นคนถ้าหญิงกินแป้งนิดนึงหญิงเป็นกรุ๊ปบีอะค่ะเลือดกรุ๊ปบีถ้าวันไหนกินขนมปังอะท้องจะป่องเลย
จริงๆเราแอบลุ้นอยู่ด้วยไหมหรือว่าไม่ลุ้นเลย
อืม
ก็มีงงๆกันอยู่บ้างบางเดือนที่แบบแบบเอ๊ะมาไหมไม่มาอะไรเงี้ยก็มีใช่ค่ะ
มันเลทไปอะไรอย่างงี้
แต่ว่าต้องอย่างชุดก็ต้องเลือกใส่เหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นที่จับตามองคนในช่วงนี้
แต่ว่าก็ไม่มา ใช่ใช่หลังๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวจะพยายามดูแลตัวเองแล้วเพราะว่าจังหวะมันมีคลิปหนึ่งที่เต้นอยู่กับเบลอะเป็นจังหวะหายใจเข้าพอดี
อ่า ปึ๊บ
แล้วจังหวะอื่นที่แบบหันข้างหรืออะไรแล้วแบนเขาไม่เอานะเขาก็แคปตอนที่
อ่า ช็อตนั้นเลย
แคปจากคลิปตอนนั้น
ช็อตพลาด
คือกลายเป็นว่าออกจากบ้านต้องดูว่าวันนี้ฉันดูท้องไหมอย่างเงี้ย
ที่สุดเลย ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น
แสดงว่าคนก็ลุ้นไงอยากให้เห็น
อืม
แม่ก็ลุ้นไม่ต้องคนอื่นนะคะ
อืม
แม่แอบไปบนหรือเปล่า
แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน แม่ก็เห็นบนทุกที่สะกิดตลอดถามตลอดแต่ว่ามันทุกอย่างมันเป็นเรื่องแบบ
อืม อืม
เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะกำหนดได้ด้วยตัวเองมันกำหนดได้ด้วยวิทยาศาสตร์แหละแต่ว่าณตอนนี้เราก็ยังไม่อยากให้ไปถึงวิทยาศาสตร์เลย
อืม